สวัสดีครับผมก้องนะครับวันนี้จะพาคุณลูกค้านะครับมาชมรถยนต์ Nissan Note นะครับ เป็นโฉมที่วางขายณปัจจุบันนะครับ ดีขนาดที่ว่าผมเองก็ซื้อใช้งานด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมเชิญครับ ด้านหน้านะครับติดตั้งไฟเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดไฟเป็นฮาโลเจนนะครับขนาดใหญ่ คุมแสงได้ดีครับ กระจังหน้าครับเป็น V-Motion เอกลักษณ์ของทางนิสสันเลยครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมครับสวยงามดูหรูหราครับผม คันนี้นะครับ ให้ล้อแม็กสีดำมานะครับขนาด สิบห้า นิ้วรัดด้วยยางดันลอปนะครับ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า ครับ ด้านหน้าครับได้เป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกติดตั้งมาพร้อมกับ เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ ครับ คันนี้ช่วงล่างนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระครับ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงครับผม ส่วนด้านหลังนะครับจะให้มาเป็น torsion beam ครับพร้อมหลักพร้อมเหล็กกันโคลงครับผม มาชมด้านหลังกันต่อครับ คันนี้นะครับไฟไฟเบรกนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามก็เป็นแบบ แอล อี ดี ให้มาเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังเรียกได้ว่ากว้างมากๆครับ เบาะสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับคุณลูกค้า ด้านหลังยังสามารถติดตั้ง ISOFIX หรือว่าที่ล็อกที่นั่งสำหรับเด็กได้ด้วยนะครับสองจุดครับผม และไฮไลท์ที่สำคัญของรถยนต์ Nissan Note นะครับประตูหลังสามารถเปิดได้แบบ แปดสิบห้า องศา ยังไม่หมดนะครับ แปดสิบห้า องศาครับคุณลูกค้าเรียกได้ว่าผู้ใหญ่ขึ้นลงก็สะดวก ใส่ของก็ใส่ได้สะดวกใส่ได้เยอะใส่ได้กว้างมากๆครับ เดี๋ยวกล้องนะครับพาไปชมด้านในกันต่อนะครับไปเลยครับ ครับผมสำหรับภายในรถยนต์ Nissan Note คันนี้นะครับ คือกว้างมาก กว้างขนาดไหนกล้องสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับคุณลูกค้าลองมอง เฮดรูมก็ยังเหลือๆพวงมาลัยคันนี้นะครับคุณลูกค้าเป็น D shape ตัดด้านล่างเพื่ออะไรเพื่อให้ขึ้นลงเนี่ยสะดวกมากขึ้นหัวเข่าจะได้ไม่ต้องติด มาพร้อมกับ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเลยนะครับมีบลูทูธให้เรียบร้อยไม่ว่าจะรับสายวางสายสามารถสนทนาผ่านลำโพงที่ฝังอยู่บนพวงมาลัยได้เลยนะครับ คันนี้เป็นปุ่มกดสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้า ส่วนหน้าจอครับรองรับระบบ Apple CarPlay นะครับ สามารถเสียบสายแล้วก็เชื่อมต่อใช้งานได้เลยครับ ระบบปรับอากาศคันนี้นะครับ ให้มาเป็นระบบออโต้เรียบร้อยแล้วครับ มีที่วางแก้วสองตำแหน่ง ที่ใส่มือถือตรงนี้ก็สามารถใช้ใช้งานได้ครับ ชุดเกียร์เป็น Xtronic ซี วี ที ครับ มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว มีเกียร์ low มาให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด ขึ้นเหนือขึ้นเขาลงเขาใช้งานได้ง่ายมากครับ ที่เก็บของครับมีให้สองช่องครับคุณลูกค้า พร้อมกับช่องต่อหน้าจอก็คือสาย ยู เอส บี ความปลอดภัยคันนี้นะครับ มี Around View Monitor หรือว่ากล้องรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้ว เวลาคุณลูกค้าจะถอยรถ ก็จะมีหน้าจอมาโชว์ที่กระจกมองหลังแบบนี้ ตรงนี้ ครับผม แล้วก็หรือว่าจะเปิดดูก็ได้ครับ กดที่ปุ่มคาเมล่าก็สามารถดูได้ครับอันนี้ เป็นรถยนต์ที่ราคาประมาณ ห้าแสน กลางๆครับ แต่ออปชันแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ให้คุณลูกค้ามาครบมากๆครับ เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นกันต่อด้านหน้าครับ คุณลูกค้า เชิญเลยครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับคุณลูกค้าทั้งภายนอกและภายใน อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้นะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้มาครบ ครบจนกระทั่งที่ว่าฝ่ายขายอย่างกล้องเองเนี่ยยังต้องมีไว้ครอบครองเลยครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับคุณลูกค้าพิเศษครับตอนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจจะซื้อรถจะจองรถหรือว่าจะเข้ามาทดลองขับนะครับ ติดต่อกล้องด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้กล้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ